สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่นะ ก็วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ แล้วก็ได้เพิ่งได้นี้มานะครับ ก็อันนี้จะเป็นขายเหมานะ จริงๆผมอยากได้ Raptor Echo นะ อ่า ถ้าเห็นดีๆนะ นี่ โอเคนะ มาดูว่ามีตัวอะไรมั่งนะ อ่า อ๋อ นี่นะ อ๋อ นี่ โอเคมาเลยนะ โอ้ นี่ประมาณนี้นะ นี่ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะ ก็จะมีอ่า มีบลูนะ ตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจมันของ Mattel หรือเปล่านะ แต่เป็นรุ่น อ่า เป็นยี่ห้อเนี้ย อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของ Mattel หรือเปล่านะ ก็ ครับ แล้วก็มี Protoceratops มีบลูที่ก็สามารถกระโดดได้นะ แล้วก็มีไทรเซราทอป ตัวนี้ของ Mattel นะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะได้กับไข่นะ อ่า แล้วก็ตัวนี้คือสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุด Echo นะ หายากมากนะ เป็นสีที่สวยมากนะ โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดราคาก็รวมๆก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวตัวแรกเริ่มเจ้าบลูตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับบลูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสีเทานะ ก็มีลายสีน้ำเงินนะ ก็สีก็ทั่วๆไปนะ สำหรับบลูนะ ตัวนี้ก็จะมีท้องเนี่ยจะเป็นลายสีครีมนะ อืม ตัวนี้ตาก็จะเป็นแก้วนะ คล้ายๆแบบแฮมมอนทีเล็กนะ ซึ่งไอ้พวกรุ่นพวกเนี้ย คือมันจะเป็นตาแบบแก้วๆอยู่แล้วนะ ซึ่งแบบถ้ามองมุมมองมุมเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะ นี่ เหมือนจะมองเรานะ นี่ มันจะมองตาม ซึ่งก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะ อ่า ตรงในปาก ในปากนี่ไม่เพ้นอะไรเลยนะแบบโล่งโจ้งเลย อ่ะ ประมาณนี้นะ แขนก็ไม่ได้เพ้นนะ แต่จะเพ้นเล็บเท้านะ ก็มีโลโก้ Jurassic World นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ จุดขยับ อ่ะ จุดขยับก็จะมีตรงหางนะ นี่แล้วก็ขา ขาขยับได้นะ ค่อนข้างจะแน่น แล้วก็แขนนะ แล้วก็ปาก ต้องอ้าจากด้านบนนะ อ่า ก็สามารถตั้งโชว์ได้ ซึ่งผมก็ไม่น่าจะเล่นอะไรนะ เอามาตั้งโชว์นะ อ่านจัดท่า นี่ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวไทนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ เออ คือ คือผมไม่รู้ คือมันมีหางขยับได้เหรอ แล้วก็มีปุ่มตรงเนี้ย คืออะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าน่าจะแบบกดปุ่มแล้วหางอาจจะขยับนะ แต่อันนี้มันขยับไม่ได้ ได้แค่ขึ้นนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งตัวนี้ก็แบบ คือมุมนี้มันที่พี่เขาให้มามันจะถลอกนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่า คือผมก็ ไม่ได้จริงจังนะ แค่ว่าผมอยากเก็บพวกไซส์ที่แบบเล่นได้นะ อันนี้มันเล่นด้วยกันไม่ได้ ขาตัวนี้ก็ ขยับไปพร้อมกันนะ ค่อนข้างจะหลวม นี่ หัวนี่เป็นยางนะ ตัวก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับ จะมีลายแบบเขียวเข้มนะ ตรงนี้ก็จะแบบเขาเรียกอะไรถลอกนะ อืม ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะ ก็ผมก็ตั้งโชว์อย่างนี้นะ ซึ่งผมไม่รู้วิธีเล่นนะ มา มันขยับ ตรงนี้เหมือนมีสปริงอะ อ๋อ น่าจะประมาณนี้นะ เรากดปุ่ม อ่า น่าจะประมาณนี้นะ ขาเป็นสปริงนะ ส่วนขาตรงด้านหลังก็หลวมน่าจะเป็นแบบลูกเล่นของมันอยู่แล้วนะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะ ส่วนหางนี้ผมไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วย หางน่าจะเป็นแค่จุดขยับนะ นี่ลูกเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะ อ่า เพราะว่าหางเป็นสปริงอ่ะอันนี้ มีโลโก้ Jurassic World นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็น่าใช้ได้นะ ติดอย่างเดียวคือมันถลอกนะ อ่า ประมาณนี้ก็เอามาตั้งโชว์คู่กับตัวนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นไซส์ที่สามารถเล่นกับ Mattel รุ่นปกตินะ ตัวแรกผมขอเริ่มที่ตัวนี้นะครับ นี่ Blue ที่สามารถกระโดดได้นะ อ่า ซึ่งจริงๆผมก็มี Blue แล้วแหละ คือ รุ่นนี้ถามว่าดีไหมก็คือมันก็ดีแหละ แต่เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าดูหน้าเนี่ย หน้า Blue แบบนี้มันไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นหน้าแบบ Jurassic Park ภาคสามตัวผู้นะ อ่ะ ซึ่งผมไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่ชอบหน้านี้นะ เพราะแบบหน้าตามันแปลกๆ คือ คือผมไม่ชอบหน้านี้ เพราะหน้านี้เป็นของจุดของ raptor เพศผู้นะ Jurassic Park ภาคสาม จะแบบจะมีตรงนี้ขึ้นมา ซึ่ง Blue นี่ไม่มีนะ Blue จะไม่มีเลยนะ มันจะเรียบไปเลย นะ ซึ่งหน้าตาก็ผมว่าไม่ค่อยโอเค คือแต่ถ้าตั้งไปตั้งโชว์นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ คือประมาณนี้นะ ก็คือมันจะ ก็สีเหมือน Blue ทั่วๆไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ก็จะเพเล็บเท้าด้วยนะ จะแบบลงมันๆนะ ประมาณนี้นะ มาดูในปากก็ยังสภาพดีอยู่นะ ยังไม่มีเละอะไรเลยนะ โอเคนะ อ่ามันสแกน อ๋อ อันนี้พี่เขาไม่มีสแกนให้นะ เดี๋ยวผมขึ้นสแกนของตัวนี้ขึ้นนะครับ อ่า ก็สแกนได้นะตรงนี้ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียส Blue นะ เพราะว่าผมมี Blue Extreme Damage แล้วนะ เป็นรุ่นที่สำหรับผมนะ เป็นรุ่นที่ดีมากเลยนะ อันดับสองนะ พอกับอันดับหนึ่งก็คือ Battle Damage ซึ่ง Battle Damage คือจุดขยับหัวนี่คือดีมากนะ แต่แบบสีของผมมันเละไปแล้วไง แล้วแต่สีตัวใหม่มันค่อนข้างจะสวยกว่านะ อืม ประมาณนี้นะ ลูกเล่นของมันนะคะ คือตรงขานะ มันจะเป็นสปริงนี่ เพราะว่าแบบเหมือนทำท่าเหมือนกันกระโดดใส่นะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็นี่นะ คือเราดันตัวนั่งขาอย่างเงี้ยก็ดันขามันจะเป็นสปริงนะ อย่างที่ผมบอก อ่ะ นี่ ดันตรงนะ แล้วก็ให้มันนั่งแล้วก็กระโดดนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะ อืม ก็ใช้ได้นะ ก็ไม่ได้แย่นะ สปริงติด อ่า นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็หัวก็ขยับได้นะ ตรงนี้จะเหมือน Extreme Damage นะ รูปทรงแบบหัวแบบเนี้ย จุดขยับนะ แขนก็กางได้นะ หางนี่หมุนไม่ได้นะ ส่วนขานี่ขยับไม่ได้นะ จริงๆถ้าขาขามันขยับขึ้นได้ผมว่าน่าจะดีนะ แต่ตัวที่ผมติดอย่างเดียว ไม่ มันมีแบบสองอย่างเลยนะ คือหัว หัวคือแบบไม่เหมือนแล้ว แล้วก็เท้าค่อนข้างจะใหญ่ๆไปนะ ดูดิ ไซส์เท้าใหญ่มากอะนะ แต่ลูกเล่นก็ค่อนข้างใช้ได้ ลูกเล่นก็สนุกอยู่นะ อ่า อีกรอบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตัวต่อไปนะคะ ที่ผมจะรีวิวเป็นตระกูลพวกไทรเซราทอปเซียนนะ ไม่รู้วงย่อยอะไรนะ คือ Protoceratops นะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมชอบสีม่วงมากกว่าอีกสีหนึ่งนะ ไม่รู้สีอะไรนะ ซึ่งตัวนี้ผมว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะ แต่ในกล้อง คือจริงๆตัวนี้เราออกสีทองนะ แบบแต่ในกล้องผมอะมันออกสีเขียวขี้ม้า เออ ถ้ามองจากตรงเนี้ย อันเนี้ยน่าจะชัดอยู่ อันนี้มองแบบสีเขียวขี้ม้า จริงๆมันสีทองนะ อ่า ตัว Protoceratops ก็จะเป็นตัวสีม่วงนะ จะมีแบบตรงเนี้ยเป็นลายสีดำนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบพวกสีทองนะ หน้าตาก็ค่อนข้างโอเคนะ ไม่มีอะไรเลอะมากนะ อ่ะ อ่ะตรงนี้ paint paint แบบ paint ผิดที่นะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เลอะอะไร แต่ด้านนี้จะดีกว่านะ อ่า ตรงนี้ก็จะไม่ได้ paint เล็บเท้านะ แต่ตรงนี้มีสแกนนะ เอาไป สแกนกันได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ น่าจะสวยเลยนะตัวเนี้ย สวยมากๆนะ จุดเกียบของตัวนี้ก็จะมีตรงหัวนะ ก็คือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ ขาก็ขยับได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถกางได้ ค่อนข้างแน่นเลยนะ ส่วนหางก็หมุนได้แน่นอยู่ อ่า ตัวนี้ก็คือ ก็คือค่อนข้างจะขยับได้นะ นี่สวยมากนะครับ อ่ะ และมาทีเด็ดของผมที่ผมอยากได้มากที่สุดนะ คือเจ้า Echo นะ Velociraptor นะ ซึ่งตัวนี้คือแบบอยากได้มาก คือแบบหาตั้งนานอ่ะ คือแบบ คือสีมันเหมือนในหนังมากที่สุดแล้ว นะ ก็คือรายละเอียดคือมันจะตัวสีครีมแหละ ดีกว่ารุ่น เอ่อ ที่ผมมีก็คือ Dino Escape นะ ของรุ่น เอ่อ Raptor Squad นะ ซึ่งตัวนี้ดีกว่า น่าจะออกตอน Dino Level นะ ถ้าจำไม่ผิด นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเขียวนะ เอ้ย ตัวสีครีม ลายสีเขียวนะ เออ จริงๆมันถ้าจะมีแผลเป็นนะผมว่าน่าจะดีมากเลยนะ ตรง ตรงหน้า นะ ก็ paint ค่อนข้างดีนะ มันมาดูตรงนี้ อันนี้มัน paint paint ไม่ คือมันไม่ได้ถลอกนะ มัน paint ผิดที่นะ Mattel อะ โห แบบชัด อันนี้ชัดไปอะ ซึ่งต้องดูจากด้านนี้ ด้านนี้น่าจะดีกว่านะ ที่ปากก็ยังปกตินะ แต่มันไม่ได้ paint เพดานปากนะ ปากยังปกติอยู่ อ่า นี่นะ ก็คือ แต่ตัวนี้จะไม่ paint เล็บนะ อืม ไม่เป็นไรนะ ก็คือ ก็น่าจะสวยนะครับ อ่า คือตัวก็จะเป็นโมเดลเดียวกับรุ่น Dino Escape นะ ก็คือโมเดลนอนนะ น่าจะใช้ได้นะ ก็ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ผมว่าสีมันสวยกว่าอยู่แล้วอะ เออ จุดขยับก็จะมีตรงปากนะ แต่หัวขยับไม่ได้ มีแขนแต่กางไม่ได้นะ เป็นโมเดลแบบนี้ แล้วก็ โอ้ย ขาโคตรแน่น อ่ะ ประมาณนี้ก็แบบ อ่ะ ลง แล้วช่างเถอะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป นี่ เอาตรงนี้ ก็คือเราจะไปเปรียบเทียบไดโนเสาร์ตัวอื่นๆนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ การเปรียบเทียบก็คือ ผมเอามาแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเอามาเยอะกว่านี้ ผมว่ามันถ่ายไม่ครบแน่ ก็คือ Protoceratops เนี่ย จะตัวเล็กที่สุดในบรรดาพวกแบบเฟรเซียส เอ่อ อ่า ที่มีลูกเล่นอะไรพวกนี้นะ เออ ใช้แบบธรรมดานะ ส่วนไทยก็ใส่ประมาณนั้นนะ อืม จริงๆ น่าจะไมโครเซราตัสนะ อ่า ผมไม่รู้ว่าอยู่ตระกูลย่อยของไทรเซราเซียนอะไรนะ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆนะ อ่า แต่รู้ว่าอยู่ในพวกตระกูลพวกนั้นแหละ เออ ประมาณนี้นะ เปรียบเทียบก็ ก็ประมาณนี้นะ อ๋อใช่ผม ผมลืมนี่เลย มนุษย์ ผมเอาโอเว่นตัวที่หยิบใกล้สุดแล้วกันนะ ตัวนี้ ไซส์ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้คือแบบ Raptor Squad ก็คือสมบูรณ์แบบแล้วนะ ก็คือตอนนี้ไม่น่าจะเอาอะไรเพิ่มนะ ก็อันนี้คือ Echo ตัวเก่านะ อ่ะ ก็ มันไม่ค่อยดี ส่วน Blue Battle Damage ตรงนี้ครับ คือผมก็จะเอาไปตั้งกับเบต้านะแค่ คือผมยังไม่มีเบต้านะ ก็ มันหายากนะ ก็ถ้าใครมีแบบร้านพวกอะไรก็ ก็น่าจะส่งมาให้ในคอมเมนต์นะ ผมจะได้มารีวิวนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบ Blue นะครับ โอเคนะ ก็ไซส์ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็คือไอ้ Battle Damage ขามันหลวมนะ ก็มันจะกลมๆหน่อยก็เหมือนรุ่นตัวนี้นะ ซึ่งผมชอบรุ่นตัวนี้อย่างที่ เอออ่ะ ก็ลูกเล่นมันสนุกดีนะ ก็คือแบบสปริง ส่วนตัวนี้ก็ Battle Damage อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ไม่มีจุดขยับนะ ผมจะไปตั้งโชว์กับพวก น้องๆมันนะ อืม แล้วก็ตัวนี้รุ่นเล่นค่อนข้างจะ เจ๋งมาก Battle อีกแล้ว Extreme Damage นะ Battle Damage คือแบบนี้ แผล ผมว่า Battle Damage แผลมันใหญ่ไปหน่อยนะ แผลนี้ผมว่ากำลังดี นี่ถ้าอ่ะ เปรียบเทียบหน้าชัดๆอ่ะ คือแบบ หน้าตัวนี้มันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะหน้ามันเป็นบลูนะ หน้าตัวนี้มาแบบแปลกๆแบบ ถ้ารุ่นเก่าก็มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว คือหน้าตัวนี้มันเป็นแบบ มันไม่ใช่บลูหน้าแบบตัว เหมือนแบบแรปเตอร์จากภาคสามนะ ซึ่งตัวนี้หน้ามันดีอยู่แล้ว ผมว่าตัวนี้คือหน้าตาที่ดีที่สุดละ อืม แต่คิ้วมันแบบจะใหญ่ได้ดีกว่านี้ก็ก็คือเฟเรเซียนะ แต่ตัวนั้นหางมันค่อนข้างจะสั้นนะ หางตัวนี้ดีกว่านะ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย